สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาบอกเรื่องวิธีการขุนตัวแม่อย่างไงให้พอได้ลูกปลาเยอะๆนะครับ เราก็จะเลี้ยงตัวผู้ไว้ในถัง5 ลิตรนะครับ แล้วก็จะเลี้ยงตัวเมียไว้ในโหล24 นิ้วนะครับ เราก็จะตักตัวผู้ใส่ลงไปนะครับ
แรกๆก็พาจนกว่ามันจะไล่กัด
แรกๆ1-5 วันนะครับ ผมจะปล่อยให้ตัวผู้พาน จนกว่ามันจะเริ่มกัดตัวเมียนะครับ แล้วค่อยตักออก นี่เห็นไหมครับ โหลขนาด 24 นิ้วนะครับ
ไป5 นาที
และหลังจาก 5 วันนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยกัดกัน อันนี้คือการเซฟตัวเมียได้เยอะเลยนะครับ ไม่ให้ตัวเมียช้ำ เราก็จะปล่อยไว้ 10-15 นาทีนะครับ แต่ละวันจะพานประมาณ เราจะพานจนกว่า คือให้เราสังเกตเอาครับว่า ท่าทีตัวเมียจะเป็นยังไง
มันจะเริ่มทำวอร์ด
ตัวเมียจะเริ่มทำวอร์ด แล้วหัวจะเริ่มตกนะครับ แล้วเราให้สังเกตที่ท้องนะครับ ถ้าจะให้สังเกตท้องนะครับ เราสังเกตตอนเช้า ไม่ใช่ว่าสังเกตตอนให้อาหารเสร็จนะครับ สังเกตตอนเช้าว่าท้องเขาจะใหญ่กว่าปกติไหม หรืออะไรไหม แต่ว่าถ้าในโหล 24 นิ้ว เริ่มมีวอร์ดนะครับ ผมแนะนำว่าให้ตีวอร์ดตัวเมียให้แตกนะครับ ป้องกันการไข่ไหลเลยครับ นะครับ เราก็จะปล่อยไว้ 10-15 นาทีนะครับ และหลังจาก 10-15 นาทีนะครับ เราก็จะตักตัวผู้ออกนะครับ ครับผมเราก็ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ ให้สังเกต อาการของตัวเมียนะครับ ให้เอาความพร้อมปลาเป็นหลักนะครับ ไม่ใช่ความพร้อมเรานะครับ
เราพยายามตักเอามือช้อนตัวผู้เลยเล่นๆไปเลย
ถ้าผมจะแ
แต่พาพานอ่ะ
นะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อลดการตกใจของตัวผู้เวลาเลี้ยงลูกนะครับ ผมจะใช้มือเนี่ยแหละครับ ตัก แล้วก็มาใส่มันจะได้ชินมือเพื่อลดความตกใจ อันนี้ก็ อาจคนอื่นอาจบอกไม่มีส่วนแต่ของผมก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็ได้ลูกปลาอย่างที่ผมถ่ายให้พี่ดูครับ
เอาเราเปิด ให้อาหารอะไรมันจะได้ไม่
เวลาเราเปิดให้อาหารนะครับ มัน ไม่ตกใจไม่กินลูกนะครับ
ตกใจ ชินคน
อันนี้ก็อยู่ที่ปลาของปลาแต่ละตัวด้วยนะครับ แต่ถ้าที่บ้านผมทำเป็นหลักผมก็จะทำประมาณนี้ครับ อันนี้ถ้าใครสงสัยอะไรก็เม้นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ